แต่ไงก็ตามครับเพื่อให้มีความรอบคอบตามที่ท่านสั่งการมา เราก็จะขอมีการหารือในช่วงที่ผ่านมา ในการที่จะขอข้อมูลจากหน่วยงานด้านการข่าว หน่วยงานความมั่นคงที่เกี่ยวข้องนะครับ เกี่ยวกับตัวข้อมูลด้านความมั่นคง ซึ่งก็เป็น ปัจจัยสำคัญครับที่จะนำไปสู่การ กำหนดแนวทางในการดำเนินการในเรื่องนี้ครับนะฮะนั้นในวันนี้ครับที่ประชุมเมื่อช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มีการประมวลข้อมูลด้านความมั่นคง ที่เราเชื่อมั่นและก็มีหลักฐานปรากฏระดับหนึ่งครับที่จะส่งให้การไฟฟ้าและกระทรวงมหาดไทย ซึ่งก็เป็นไปตามที่ท่านรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยได้ขอมานะครับท่านรัฐมนตรีเนี่ยขอข้อมูลในเรื่องของ ที่เกี่ยวข้องมา โดยเฉพาะข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด เรื่องของอาชญากรรมข้ามชาติแก๊งคอลเซ็นเตอร์การค้ามนุษย์นะครับเพื่อท่านจะได้นำไปประกอบการพิจารณาหนังสือทุกท่านคงได้เห็นแล้วนะครับที่ท่านรัฐมนตรีท่านได้กรุณาส่งมาที่สมช ในวันนี้ครับทางหน่วยงานด้านการข่าว และก็หน่วยความมั่นคงได้มีการตรวจสอบข้อมูล ก็มีข้อมูลสำคัญที่เราจะส่งให้กับการไฟฟ้าและมหาดไทยอยู่ประมาณทั้ง 5-6 เรื่องนะครับ 5-6 ประเด็น ประเด็นที่1เนี่ยคือข้อมูลด้านความมั่นคงเกี่ยวกับพื้นที่ตั้ง จุดต่างๆครับที่เชื่อได้ว่าเป็นจุดที่มีความเสี่ยง หรือเป็นจุดที่มีหลักฐานระดับหนึ่งว่าเกี่ยวพันกับกลุ่มอาชญากรรมข้ามชาติ กลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะฮะในการที่อยู่ในฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เรามีการค้นพบข้อมูลอย่างดังกล่าวนะครับ ก็ที่ผ่านมาก็มีการหลายจุดครับ ตั้งแต่ทางแม่สายทางเมียวดีครับรวมทั้งพญาตองซูนะครับ ก็พบจุดดังกล่าวนะครับ อันที่หนึ่งอันที่สองเนี่ยเราก็พบว่าอาจจะมีความเชื่อมโยงของบุคคล ในบริษัทสัมปทานกับกลุ่มที่เป็นบริษัทแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทั้งหลายนะครับกลุ่มบ่อนคาสิโนทั้งหลายเนี่ยก็มีความเกี่ยวพันกันด้วยระดับหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลในเรื่องของตัวบุคคลนะครับ ที่อาจจะมีความเป็นไปได้ที่จะมีการเชื่อมโยงในเรื่องของการจำหน่ายไฟภายในเมียนมานะครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นอันหนึ่งอันที่3ครับเราก็พบว่ามันมีข้อมูลการใช้ไฟเพิ่มผิดปกติมีความต้องการขอการใช้ไฟ แต่เราไม่ได้อนุมัติไปนะครับท่านมีการพยายามในการขอใช้ไฟผิดปกติ แล้วก็ไม่สามารถอธิบายได้ว่าจะเอาไปทำอะไร มีความพยายามอยู่นะครับในช่วงที่ผ่านมา4ครับการ ถึงแม้ที่ผ่านมาเนี่ยผมเรียนว่าทางรัฐบาลไทยทางการไฟฟ้าเองก็เคยมีการตัดไฟไปแล้วสื่อมวลชนคงเคยได้ยินนะฮะที่ชเวโกโกกับที่อะไรนะเจเจพาร์คนะฮะมีการตัดไฟไปแล้วก่อนนั้นเนี้ยแต่ปรากฏว่าก็ยังสามารถประกอบกิจการได้ อาจจะเป็นเรื่องของการใช้น้ำมันปั่นไฟหรือเปล่านี่ก็ต้องไปดูนะครับ เราก็พบข้อมูลว่าถึงแม้มีการตัดไฟไปแล้วเนี่ยก็ยังมีการ ดำเนินการกิจกรรมได้อยู่นะฮะระดับหนึ่งนะครับนะฮะอันที่5ครับเราเห็นว่า สัดส่วนการใช้ไฟเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องพิจารณา เราพยายามศึกษากันว่าสัดส่วนการใช้ไฟในจุดต่างๆเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ เพื่อจะได้นำมาประกอบการพิจารณาด้วยนะครับในเรื่องของข้อมูล ในพื้นที่ดังกล่าวนะครับ แล้วก็ข้อที่6นะครับจุดที่เราเคยตัดไฟไปแล้วเนี่ยเราก็พบหลักฐานบางอย่างว่ามันจะมีการเชื่อมโยง เปิดเส้นทางใหม่นะฮะในการที่จะเอาจากแหล่งอื่นเอาจากจุดอื่นที่เราเคยจ่ายที่เรามีการจ่ายไฟไปเนี่ยไปสู่จุดที่เคยตัดไฟไปด้วยอันนี้ก็มีปรากฏข้อมูลหลักฐานบางส่วนอยู่นะฮะซึ่งทั้งหมดข้อมูลทั้ง 5-6 เรื่องเนี่ยทางสมช.ในเชิงข้อมูลด้านความมั่นคงก็จะส่งให้ทางกระทรวงมหาดไทยกระทรวงทางการไฟฟ้าครับไปประกอบการพิจารณาตามกระบวนการตามกฎหมายและก็ตามระเบียบที่เกี่ยวข้องตามเงื่อนไขสัญญาที่กำหนดไว้ที่จะไปมีการดำเนินการกับบริษัทคู่สัญญานะครับงั้นในวันนี้ครับก็เลยมีมติอยู่3เรื่องครับ ที่ในเชิงบริหารจัดการนะฮะส่วนแรกนี่คือเรื่องข้อมูลนะครับที่เราได้นำที่เรา ค้นพบข้อมูลแล้วก็เป็นข้อมูลที่จะส่งให้กับทาง สองหน่วยครับมหาดไทยกับการไฟฟ้าสำหรับมติในวันนี้ครับทางสมช.ก็จะประมวลข้อมูลด้านความมั่นคงที่ว่านี้ครับส่งไปยังการไฟฟ้าเพื่อประกอบการพิจารณานะครับในประการที่1ครับโดย ข้อ2ครับมติคือให้การไฟฟ้าเนี่ยนำข้อมูลตรงนี้ครับไปเจรจากับบริษัทคู่สัญญา เพื่อพิจารณากำหนดมาตรการที่เหมาะสมให้เป็นไปตามหลักของสัญญา ตั้งแต่มาตรการจากเบาไปหาหนักครับในการที่จะพิจารณาเรื่องการจ่ายไฟนะอย่างเหมาะสมนะครับอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่จะดำเนินการให้เกิดความชัดเจน แล้วก็ล่าสุดเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ดีครับที่ทางการไฟฟ้าเนี่ยก็มีดำเนินการในเชิงรุกครับได้มีการแจ้งบริษัทคู่สัญญาไปบ้างแล้วครับว่าเรามีความกังวลต่อพื้นที่ดังกล่าวมีการใช้ไฟที่ไม่ถูกต้องนะครับมีการเชื่อมไฟที่ไม่ถูกต้องไม่เป็นไปตามสัญญาเนี่ยทางการไฟฟ้าได้มีหนังสือแจ้งไปแล้วในโอกาสแรกที่ผ่านมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะฮะนี่ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่จะทำให้การไฟฟ้าเนี่ยสามารถดำเนินการได้ในส่วนนี้นะครับ แล้วก็ประการที่3ครับ ได้มีการมติขอให้ทางกระทรวงการต่างประเทศครับได้ประสานกับ รัฐบาลเมียนมาครับในการที่จะไปร่วม กระชับให้บริษัท คู่สัญญาที่ว่าเนี่ยครับซึ่งเป็นบริษัทที่รัฐบาลเมียนมาเนี่ย อนุมัติให้มาสัมปทานกับการไฟฟ้าของเรานะครับก็รัฐบาลเมียนมาเนี่ยช่วยดูตรงนี้ด้วยเพื่อไปช่วยกันตรวจสอบดูว่าตรงไหนขายไฟในจุดที่ไม่เหมาะสมไปไฟกับกลุ่มผิดกฎหมายนะครับอันนี้ก็จะเป็นที่กระทรวงต่างประเทศจะประสานกับรัฐบาลเมียนมาด้วยนะครับรวมทั้งจะขอให้มีคณะทำงานคณะตรวจสอบครับจากฝั่งไทยร่วมกับเมียนมาเนี่ยครับโดยกระทรวงต่างประเทศก็จะแจ้งไปยังเมียนมาขอให้มีคณะตรวจสอบเนี่ยเข้าไปดูร่วมกันเลยครับว่าจุดไหนที่ยังเป็นปัญหาอยู่เพื่อจะได้มีปรากฏหลักฐานชัดเจนเห็นชอบตรงกันทั้งสองฝ่ายครับก็ทั้งหมดเนี่ยก็เป็นมาตรการใน เรื่องเฉพาะกรณีที่เกิดขึ้นกรณีการไฟฟ้ากับกรณีเรื่องของบริษัทคู่สัมปทาน ในทั้งหมด5จุดนะครับ5จุดที่ท่านรัฐมนตรีเขียนมา5จุดเนี่ยนะครับทางคุณผู้ชมคงเห็นแล้วมีอะไรที่ไหนบ้างหลักๆก็จะมี3พื้นที่หลักคือที่ ท่าขี้เหล็กแม่สาย2คือที่แม่สอดเมียวดีนะครับแล้วก็ที่3คือพยานตองสูแต่บางจุดเนี่ยอาจจะมีจุดย่อยเอาแตกออกไปนั่นในสะพานมิตรภาพต่างๆอย่างที่เดี๋ยวท่านคงได้เห็นในข้อมูลแล้วนะครับในส่วนนี้ก็จะมีข้อมูลตรงนี้ดำเนินการให้เกิดความชัดเจนครับในการปฏิบัติเป็นภาพแก้ปัญหานะเฉพาะหน้าที่เกิดขึ้นกรณีบริษัทตรงนี้นะครับสำหรับเรื่องระยะยาวเนี่ยทางสมช.ที่ประชุมก็เห็นชอบเห็นพ้องกันครับว่าการจำหน่ายไฟฟ้าเนี่ยต้องไปย้อนดูมติครม.ตั้งแต่ปี 237 239 เนี่ยในชั้นนั้นเองก็มีการอนุมัติให้การไฟฟ้าภูมิภาคเนี่ยได้สามารถจำหน่ายไฟฟ้ากับประเทศเพื่อนบ้านได้ด้วยขณะนั้นเราเห็นว่าเรื่องของการค้าชายแดนเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเรื่องของ มนุษยธรรมประชาชนบริเวณชายแดนจะได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นในฝั่งประเทศเพื่อนบ้านก็มีการอนุญาตให้มีการจำหน่ายไฟฟ้าก็ต้องไปดูมติครม.เหล่านั้นนี้ตรงนี้เองครับด้วยสถานการณ์ปัจจุบันที่เปลี่ยนแปลงไป มีกลุ่มอาชญากรรมข้ามชาติกลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์กลุ่มผิดกฎหมายต่างๆเนี่ยไปใช้พื้นที่ประเทศเพื่อนบ้านในการขับเคลื่อนเรื่องดังกล่าวก็เป็นเรื่องที่ไทยคงต้องร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านครับในการที่จะแก้ปัญหาร่วมกันในส่วนนี้นะครับงั้นสมช.เองก็จะประเมินเรื่องนี้ครับในภาพรวมด้วยเช่นเดียวกันนะฮะในรอบประเทศไทยเลยครับว่าเรามีจุดไหนที่มีปัญหาแบบนี้เหมือนกรณีด้านเมียนมาเนี่ยเราก็จะได้มีการประเมินทบทวนกำหนดนโยบายแนวทางที่เหมาะสมในเรื่องนี้ครับโดยนำประสบการณ์ ปัญหาที่เราพบเจอเนี่ยที่เรากำลังมีปัญหาอยู่ปัจจุบันเนี่ยมาประกอบการพิจารณาด้วยว่าเราจะปรับแก้นโยบายหลักเกณฑ์เงื่อนไขอย่างไรให้มีความเหมาะสมซึ่งเรื่องนี้ครับก็เรียนว่าทางสมช.ก็จะนำเสนอสภาความมั่นคงในภาพใหญ่นะในภาพใหญ่ในเชิงนโยบายเพื่อกำหนดแนวทางที่เหมาะสมต่อไปครับในอนาคตนะครับส่วนการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก็อย่างที่ผมเรียนไป3เรื่องเมื่อกี้นะครับ1คือสมช.จะส่งข้อมูลด้านความมั่นคงให้การไฟฟ้ากับมหาดไทย2การไฟฟ้าเองก็จะไปนำข้อมูลนี้ไป ดำเนินการบริษัทคู่สัญญานะครับแล้วก็3คือให้กรมต่างประเทศประสานกับรัฐบาลเมียนมาในการให้ไปกระชับบริษัทคู่สัญญาไปตรวจสอบให้งดจ่ายไฟในจุดที่มีปัญหานะครับรวมทั้งอาจจะจัดให้มีคณะตรวจสอบร่วมกันเพื่อจะได้เห็นหลักฐานและก็ทำงานร่วมกับรัฐบาลประเทศเพื่อนบ้านครับเพื่อแก้ปัญหาร่วมกันนะครับอันนี้ก็เป็นมติในวันนี้ครับทั้งหมดเนี่ยทางสมช.ก็จะสรุปผลประชุมนำเรียนท่านรองนายกครับในฐานะประธานสภาความมั่นคงได้กรุณาเห็นประเด็นเหล่านี้ด้วยเพื่อจะได้มอบหมายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปดำเนินการต่อไปครับ